ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งวันนี้แอดก็จะมาตามความฝันของน้องแจ๊สนะคะเด็กชายนำโชคนะคะที่ให้โชคพ่อแม่นะคะได้ถูกแล้วก็ได้มีเงินสร้างบ้านนะคะเนี่ยนะคะบรรยากาศที่บ้านของน้องแจ๊สนะคะก็กำลังซื้ออุปกรณ์สร้างบ้านนะคะเนี่ยนะคะบรรยากาศนะคะวันนี้ก็จะมาตามความฝันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้รับชมรับฟังไปด้วยกันนะคะเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะเหลือเวลาอีกประมาณหกวันเนาะกลัวว่า เอฟ ซี จะรอนานนะคะเนี่ยนะคะก็เลยมาตามให้ก่อนในวันนี้นะคะค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็มาเจอกับน้องแจ๊สอยู่บ้านพอดีนะคะโอ้โหคุณพ่อมาจากไหนเนาะนี่น้องแจ๊สโอ้มาดูรันเตียกบ่ <laughs> นี่นะคะบรรยากาศนะคะโอ้กำลังขึ้นโครงเหล็กนะคะนี่นะคะกำลังจะทำบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะซึ่งได้โชคจากน้องแจ๊สนะคะเด็กชายนำโชคนะคะแอดก็ขอเรียกว่าเด็กชายนำโชคนะคะเพราะว่าน้องก็เขียนตัวเลขให้แล้วก็ถูกนะคะแล้วก็มีเงินสร้างบ้านในวันนี้นะคะนี่นะคะท่านผู้ชมเนาะน้องแจ๊สสวัสดีครับก่อนเด้อสวัสดีครับครับผมโอ้ยได้จักรยานใหม่บ่ใครซื้อให้
อันนี้
เอาแม่ซื้อให้โอ้โหเพราะว่าไอ้เขียนตัวเลขให้แม่ถูกเนาะแม่ก็เลยตกรางวัลให้เนาะซื้อจักรยานแล้วก็ซื้ออะไรด้วยครับโทรศัพท์ด้วยไม่ใช่บอกโอ้ได้สองอย่างเลยดีใจไหมครับอะไร
ใจ
โอ้ดีใจครับแล้วงวดนี้โอฝันหรือยังครับ
ยัง
ยังเนาะอ๋อคือเดี๋ยวยายขอถามไอ้งวดที่ผ่านมาก่อนเนาะคือโอ้ได้ตัวเลขมายังไงถึงได้จดตัวเลขให้พ่อกับแม่ครับ
นี่แมวมันอันนี้ขา
โอ้ฝันหรือว่าแมวมันมันมันทำขายังไงครับ
มันเกาขา
มันเกาขา
ครับ
คือโอโอฝันบอกที่ว่าเห็นแมวเกาขาบอก
ครับ
อ๋อเกาขาเกาขาเป็นตัวเลขบอกโอ
ครับ
มันเกายังไงเนาะแมวเกาขา เดี๋ยวเธอยังหน้าหาโอ
มัน ใช้ขา เขี่ย
ใช้เท้าใช้ขาเขี่ยเป็นตัวเลขบอก ทีนี้โอโอจำได้ใช่ไหมครับ ก็เลยจดให้พ่อกับแม่เนาะ โอ้ไหนแมวตัวไหนเนาะ
ตัวนู้น
โอ๊ยปะพาพาพายายไปดูเร็วเอาวาง วางจักรยานก่อน วางจักรยานก่อนโอ้ยรู้สึกขนลุกเลยได้พูดพูดกับน้องแจ๊สนะคะ ไหนแมวตัวไหน โอ้ยแมว แมวตัวนี้เนาะอ่ะอุ้มอุ้มน้องแมวเร็วโอ้ยน้องแมวมามาอยู่บนรถยายเลยเนาะ นี่น้องแมวตัวนี้เนาะที่ว่าน้องแมวเก่าขา แล้วก็โอเห็นตัวเลขเนาะ
ครับ
ก็เลยจดให้พ่อกับแม่เนาะ
ครับ
โอ้ยแมวให้โชคจริงๆเลยนะคะแมวสามสีด้วย โอ้ยนี่น้องเงี้ยวน้องเงี้ยวจะเอน้องเงี้ยวโอ้โห แมวให้โชคน้องเจษนะคะน้องเจษก็เลยจดตัวเลขให้พ่อกับแม่นะคะสำหรับตัวเลขงวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่างวดนี้เขายังไม่ให้เนาะ อ๋อครับครับ อุ้ยน้องเจษ โอ้มาดูนี่เร็วนี่ ทะเบียนรถของยายตรงกับเลขของโอเลย เนาะนายโอชี้สิ ตัวไหนที่เหมือนน่ะ
อันนี้
ใช่ก็เหมือนสามตัวเลยสี่เก้าห้าเนาะเลขเลขโอสี่เก้าห้าใช่ไหมครับ เอาโอบอก เอฟ ซี ชัดๆอีกรอบก่อน
แบบไง
บอกตัวเลขแหละ เลขเอ้ตามตัวเก่าก่อนเนาะ ตัวเก่าตัวไหนแล้วโอจำได้ไหม
อืม
ก็ตัวนี้ไง สี่เก้าห้าเนาะ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะก็สำหรับ เอฟ ซี นะคะที่เราคอยตัวเลขความฝันของน้องเจษนะคะณเวลานี้ตอนนี้นะคะน้องเจษก็ยังไม่ฝันนะคะให้ซื้อตัวเก่าตัวเดิมนะคะ ตัวเดิมที่ว่ายังไม่ออกนะคะที่จดให้สี่เก้าห้านะคะ เนาะน้องเจษเนาะ
ครับ
ครับงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี ถูกอีกนะคะน้องเจษรีบฝันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยายมาหาโออีกรอบในโค้งสุดท้ายเนาะ ครับผม เราไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องแจ๊ดกันนะคะโอ้โหได้อะไรคะคุณพี่
กนอร์กนอร์กนอร์
โอ้กนอร์กนอร์สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ โอ้โหตัวใหญ่จังเลยหิวเลยเห็นหนู โอ้ยไปใส่กับดักมาบอกพี่
ครับ
โอ้ได้ตัวใหญ่จริงๆเลยได้ตัวเดียวบอก
ครับ
นี่นะคะกับข้าวของแซ่บนะคะ สำหรับคนอีสานด้วยจ้าแอดชอบมากๆเลยเมื่อเช้าก็ไปดูอันนั้นนะตรูเกียบมันเตรามามุยเต
เลย ได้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 
ไปดูกับดักเมื่อเช้าใส่ไว้ไม่ถูกสักตัวเลย โอ้ยไม่หมานเหมือนคุณพี่เลยเนาะ โอ้ยได้แกงอะไรคะคุณแม่ไหนดูแกงอะไรคะอันนี้ต้มอะไร
ผัดข้าวนะบ้านบาย
ไหนไหนดูสิ เอาเปิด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 
โอ้ ឆ្ងាត់នេះល្អឡើងមើល
โอ้ไม่ไม่เป็นหยังไม่เป็นไรนี่จ้าผัดอะไรนะผัดหอยจุ๊บเนาะผัดเผ็ดหอยจุ๊บเนาะ โอ้กับข้าวน่ากินมากๆเลยค่ะพี่น้อง
តែដាំ អស់ចឹង ក៏មិនដឹងធ្វើ មិនបានស ទេ ឆ្នាំ
เอฟซีค่ะ อ๋อค่ะค่ะ แซ่บมากเลยเนาะอันนี้ต้มอะไรเนี่ยขออนุญาตนะคะหุงข้าวเนาะ
ครับ
หุงข้าวแบบเออโบราณเนาะเพราะว่าใส่ข้าวสารแล้วก็ใส่น้ำให้แห้งไป กับน้ำเลยนะคะนี่ค่ะ จุดสน งวดนี้คุณพี่ฝันหรือยังคะคุณพี่
ยังไม่ได้ฝันอะไรเลยครับ
โอ้ยเพราะว่า เอฟ ซี เขาให้แอดมาตามให้ค่ะเขาเขากลัวจะพลาดเหมือนแอดก็เลยมาตามให้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็จะมาตามให้อีกรอบเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เขารอความหวังจากคุณพี่แล้วก็ของน้องเจษนะคะ
ครับ
ค่ะน้องเจษทำอะไรครับ อ๋อจะเล่นอะไรเนาะนี่วันนี้ไม่ไปโรงเรียนบ่ ไปแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเนาะ วันนี้แอดก็มาแต่เช้าเลยค่ะเพราะว่ากลัวไม่เจอเนาะกลัวไม่เจอน้องเจษนะคะ โอ้ย เอฟ ซี เขาโอ้ยคุณพี่ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่างวดนี้ถ้าโชคดีก็จะ ช่วยสมทบทุนสร้างบ้านให้น้องเจษด้วยค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้ถูกนั่นแหละเนาะ
ก็อยากให้ถูกทุกคนนั่นแหละทำถ้าเป็นไปได้นะ
ค่ะใช่
ต้องติดตามกัน เลขหน้าที่ น้องแจ๊ดเขียนให้นั่นแหละ
อ๋อก็ให้
ก่อนก็ยังเพราะยังไม่มีอะไรเลย
อ๋อแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขเพิ่มเติมให้เนาะ
ครับยังไม่
ยังคงตามตัวเก่าที่ยังไม่ออกเนาะ
ครับ
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้านั่นแหละน้องแจ๊ดบอกงวดที่ผ่านมานะสี่เก้าห้าเก้าเก้าศูนย์
ค่ะ ใช่ ใช่เพราะว่าเก้าเก้าศูนย์ออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว
งวดนี้ก็ไม่แน่บางทีอาจจะมาสี่เก้าห้าก็ได้เนาะ
ครับ
โอ้ยสาธุขอให้เข้าอีกนะคะ แอดก็อยากโชคดีนั่นแหละคุณพี่ซื้อไม่เคยถูก <laughs> นี่นะคะ ก็ทำกำลังทำบ้านได้กี่วันแล้วคะพี่
เพิ่งสร้างเมื่อวานเพิ่งเริ่มแต่เมื่อวานนี่แหละวันเดียวนี่แหละครับ
อ๋อเพิ่ง อ๋อเพิ่งต่อเติมเมื่อวานเนาะ
ครับ
เมื่อวานก็ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะไปถ่ายโครงเหล็กนี่นะคะเพิ่งเริ่มทำเมื่อวานนะคะนี่นะคะขึ้นโครงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยนะคะคุณพี่ก็ทำตามงบประมาณนะคะเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะถ้ามีงบนะคะนี่นะคะบรรยากาศนะคะ อันนี้บ้านพักของน้องแจ๊สเด็กชายนางนำโชคนะคะ บริเวณรอบๆนี่นะคะ สวนยางของคุณพี่นะคะวันนี้ไม่ได้กรีดยางบอกพี่
ไม่ได้กรีด
อ๋อ
วันสองวันแล้วครับ
แกะเมื่อวานบอก
วันซืน
แกะเมื่อวานซืน อ๋อคือ กรีดยางได้ไอแกะ อาทิตย์ละครั้งเนาะ
ครับสี่มีดห้ามีดสี่มีดห้ามีดอย่างนั้นเลยแต่ละ
สี่ อ๋อได้กี่ตะกร้าเนาะ
รอบละที่ว่าสองตะกร้า ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลน่ะแต่ละ
โอ้สองตะกร้าก็ตีไปสองพันนั่นแหละตะ
ครับ
ตะกร้าละหนึ่งพัน เหมือนที่เอสเคยขายเนาะ
ครับ
ก็เท่ากับอาทิตย์ละสองพันนะคะรายได้ของคุณพี่นะคะ ก็มี รายได้มาจากกรีดยางแล้วก็บางทีก็หาปลาขายด้วยเนาะ
หาปลาลงเขื่อนครับ
เอาลงเขื่อนหาปลานะคะ บางทีก็
ได้ไม่มีส่วนอื่นหรอกมีแต่อย่างมากก็ลงเขื่อนถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็แล้วไป
อ๋อ แล้วก็ก็ได้รับไอ้
ก็ไอ้
เงินช่วยเหลือจาก คนพิการเนาะเดือนเท่าไหร่คะ
ครับ เดือนแปดร้อย
เดือนแปดร้อย
ครับ
อันนี้คือรายได้หลักของคุณพี่นะคะ ก็มีประมาณแค่นี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อุ้ยหำเลย ค่ะหนูตัวใหญ่ๆนะคะนี่นะคะโอ้ย ของโปรดมากๆเลยแซ่บมากๆนะคะถ้าใครกินเป็นนะคะ
กรุ๊ปให้ เอฟ ซี ดู
เอฟ ซี กินเป็นน่าจะกินเป็นเนาะโอ้ยอร่อยกว่าเนื้อหมูอีกเนาะพี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าหมูก็กินทุกวันเบื่อแล้วนะคะ <laughs> อยากกินหนูเนาะอยากกินหนูย่างนะคะร้อนๆนะคะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวส่วนมากจะฝันช่วงไหนเนาะคุณพี่
น่าน่าจะ ก่อนก่อนก่อนสักสองสามวันนี้เลยมันจะมีมาอย่างนั้นเลย
อ๋อ ก่อนสักสองสามวันก็มาประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะ
ยี่แปดครับอย่างนั้นเลย
ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ครับ
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแอดจะมาอีกรอบนะคะเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี เขารอคอยค่ะ
ครับ
เขาอยากโชคดีค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่น้องแจ๊สสวัสดีค่ะสวัสดีแจ๊ส
สวัสดีค่ะ
จ้า อายาไดเจ้าศาสนา คือวันนี้คุณพ่อก็ยังไม่ฝันเนาะ แล้วก็น้องแจ๊สก็ยังไม่ฝันเนาะ
จ้า จ้า
สรุปคือเลขของคุณพ่อกับน้องแจ๊สยังไม่ได้เลยเนาะ ค่ะก็ได้แต่ตัวเก่าตัวเดิมที่ให้สี่เก้าห้า ที่ต่องวดเนาะ
เก้าหนูแอสี่เก้าห้า
ค่ะเลขน้องแจ๊สที่ว่าน้องแจ๊สเขียนให้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะแล้วคุณแม่ฝันได้ยังคะคุณแม่
คุณแม่ก็
ได้สอบยังหนา
ได้ชอบ
อ่ะยายขแมรกับบ้าน
เมียนแต่เก้าหกเก้าห้า
น้อย
เก้าเจ็ด
ได้สอบยังหน้าเราอยู่สอบอากิสดับ
ได้ซับเคยไม่หอดก็ติจรุดเสา
ประมาณเนี้ย
ปี
ปีเรียง
จ้า
อ๋อจรุดเสรา
หน่วย
บานเสราเจริญน่ะ
เรา ទឹមច្រូតនោះ
โอ้ปุ่มปุ่มจรูด
ព្រោះអា នោះនេះចុះទៅ ច្រូត ទីនេះ
อ๋อปุ่มแต่จอจรูด
នោះហើយ
อ๋อปะนะให้ท่า
តែខ្ញុំអាត់លេខនេះខ្ញុំអាត់លេខហុក
อ๋อคือเนียวเลขหก
កៅហុកបើថាស្រុក លេខកៅណា
อ๋อ อ๋อ
អាត់ថាកៅហុក
ค่ะค่ะ
កៅហុក កៅហាកៅចិត្ត
อ๋ออัดอัดตีเป็นตัวเลขว่าเก้าหกเก้าห้า
ចា
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเนาะ
ប៉ុណ្ណោះឯង
อ๋อคือเลขของคุณแม่น้องแจ๊ดนะคะ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะคะ
លីល្អ
ค่ะเดี๋ยวแอดจะแปลให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ
តែលេខ ឡើងលេខបុនក៏លេតែនេះ ចា
ค่ะก็แม่น้องแจ๊ดฝันว่า เห็นคนไปเกี่ยวข้าวสองคนนะคะทีนี้คุณแม่ก็ตีความฝันของคุณแม่เองเนาะ
ចា
ตีเป็นเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะคะ
ចា
อ๋อคุณแม่ให้สาม สามประตูสามชุดเอ๊ะผู้หญิงสองคนนะคุณแม่
แต่ไปตัวខ្ញុំដែរទី
โอ้ก็
ខ្ញុំច្បាស់ អី
ให้เอฟ ซี ช่วยกันตีความฝันของคุณแม่เนาะเพราะว่าเผื่อว่า
ចា
เอฟ ซี ทางบ้านจะตีได้แม่นนะคะคุณแม่ฝันว่าเห็นผู้หญิงสองคนไปเกี่ยวข้าวด้วยกันนะคะคุณแม่ก็ตีแค่สองตัวเนาะ
ចា
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะคะ
ចា
ถ้าใครจะเอาสามตัวก็จับคู่เอาเองนะคะเพราะว่า ผู้หญิงสองคนก็ต้องมีเลขซองแหละคุณแม่เนาะ ใช่ไหมเนาะ
លេខសអង
ก็ปีเรียเนาะ มันแต่
ใครที่เรียกใครกันนะก็ไว้แต่ใครกันเลยสิ
โอ้สไลเลขสี่ อ๋อ
ក៏វាយខ្លួនឯងទៅណាបីតួ
โอ้ใช่
ចា
ให้ เอฟ ซี ตีสามตัวเอาเองนะคะเพราะว่า ผู้หญิงก็เป็นเลขสี่นะคะ ถ้าเอาสามตัวก็สี่เก้าห้าโอ้ก็ตรงกับ เลขน้องเจ็ดแหละคุณแม่เนาะ
នោះ ហើយ สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าสี่เก้าหกสี่เก้าเจ็ดนะคะ
នោះហើយ
โอ้ถ้าสามตัวให้ซื้อแบบนี้เนาะ ค่ะค่ะ ก็ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของคุณแม่น้องเจษนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อกับน้องเจษยังไม่ฝันนะคะก็เลยเอาความฝันของคุณแม่ไปก่อนเนาะ
ចា
ขอให้ความฝันของคุณแม่เข้าเนาะคุณแม่เนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปกับแม่น้องเจษนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากจ้าคุณแม่สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ